ป้าสวัสดีจ้าพี่น้อง โอ้ยน้องบีเมื่อย เมื่อยเมื่อยปากจนฟ้าว ได้โพน้ำด้วยนี่ อาบน้ำมาไหม ฮ้อน เมื่อยเลย จะมันเฮ็ดอีหยังแน่ ล้างถ้วยล้างซ้ำ เมียนเฮียน มา พี่น้องมาเมืองพุ่นน่ะ โอ้ยเหนียวคักเหนียวแน่ มาน้องบีสิตักใส่ อันนี้ใส่ซ้ำเลย โอ้ กินมันร้อนกินมันร้อน อาบน้ำแกงเสร็จแล้วน้องบีก็อาบน้ำล้างถ้วย เฮ็ดเวียกไว้โอ้ยเหียใส่สาบบ่ เหียโพด ล้างถ้วยล้างซ้ำย่ำนั่นเดี๋ยวลูกก็มา กินน้ำกันหลายๆคน พุ่นน่ะข้าวเบียร์น้องบีมาแน่พี่น้อง จะแซ่บบ่พุ่นน่ะ แขนขย่าเลย นะ เดี๋ยวเสียวส่วนไปที่หลัง ถือออกไปก่อน ถือพอได้ฮ้อนๆ ออกไปก่อน น้องบีนัก เอาจานก่อน จานกับส้อน จานกับช้อนใส่ไป เอาบ่มีผู้กินบ่ คือบ่มีผู้เฮ็ดอีหยัง มาพี่น้อง พ่อมันมาติบเขาอยู่ นี่เราเฮ็ดอยู่นี่ เอาติบเขาไว้แล้วแม่นกินแล้วคือบ่เห็นผู้ใด แล้วแม่นเพิ่นอยู่ข้างใน บ่ว่าได้แล้วเพิ่นเขาเจ้าเฮ็ดอยู่ ยังกลนอยู่ เอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน ลมเย็นก็บ่เย็น เอา ฮ้อนเอาฮ้อนเอา ไป ฮะ แกงหน่อไม้
แม่มาพี่น้องกินข้าวครับ
พ่อใหญ่ใส่แต่ปลาทูเค็มข่อยเค็มโพด ข่อยเลยบ่ให้เลาแกงมื้อนี้ใส่เห็ดถ่าน เห็ดอยู่ในตู้เย็น
แกงหน่อไม้พี่ เห็ด
เทใส่ถาดมาเลย
เห็ดห่าน เห็ดห่าน
เห็ดถ่าน เป็นน้ำแข็งหมด ว่าสิกดตู้เย็น บ่ได้กด พ่อใหญ่เลาแกง คันว่าสิเลาแกงแล้วมันนัวโพดพี่น้อง ยามใดก็ได้น้องบีกินนำยากจนแสบท้อง
นัวเลิก
จักอันอิหยังก็รสดี แต่ปลาทูเค็มก็เค็มแล้วแหม ได้แกงเองเลยมื้อนี้
ต้องบอกนี่แต่ว่าลูกไผ่ติ
เออ
กินเค็ม
โทษแต่กันเด้อเด้อ หวานมึงกับเฮาพุ่น เพิ่นแม้กระทั่งน้ำก็กินได้พุ่น
มันเหนียว มันใส่ข้าวเบียร์เนาะ
ใส่ข้าวเบียร์ ข่อยมักข้าวเบียร์หลายๆ เนื้อเหนียว
บางคนเขาเจ้าก็มักใส่ข้าวคั่ว
คันบ่ได้ บ่มีข้าวมาก็ใส่เป็นข้าวคั่ว แม่ใหญ่ลาวแฮ่งบ่ใส่เลย ยายเพ็งแกง ใส่แต่น้ำปลาแดกกับยานาง ลาวบ่ใส่ข้าวเบียร์จักเทื่อ มันละเป็นเติงเลิงบัดนี้เนาะ
ก็แง่งนิดหน่อยแล้วก็
กินโตเว้นจังซี่
นะ แกงกินเลย น้ำมัน ตำบักหุ่งขึ้นแล้ว
ฮ้อนฮ้อน
สดเอา ครับนี่
เต็มถาดเลย
กินแต่นั่นบ่มีเวียกเนาะ
ส่ำนั่นตั๋ว
ฝนก็บ่ตก เขาก็สิตาย
บ่มีฝนสิ 2 อาทิตย์เหรอ 2-3 อาทิตย์เหรอ
ย่านหาม หัดลำไปลำขอเขาอยู่พี่น้องเลย
แต่กี้แม่นปลาแดก บ่มีปลาแดกไปขอเด้ไปบัน เอ้ย เอา ขนาดตั้งแต่อาบน้ำมาเด้นี่
เห็นแต่เขาเจ้ามาหาลำขอเขาบ้าน เดี๋ยวนี้ไปอยู่บ้านนี่ไปหาลำขอเขาก็เจ้าแล้ว
เอากะลำโพงใส่รถ เอาล้อยู้ซั่นตั๋ว ล้อยู้ไปนำทาง
เฮ็ด เอา สดเอาเดี๋ยวไปคุย หมู เจ้ากินของต้มไข่มันกินแล้วเก็บบ้างกินบ่หมด เขาสองซ้อนเขาเจ้า
ปิ้งปลามื้อเช้า ปลาฮ้อนฮ้อน เฮีย
เอ้าแม่ง
เอ้า นี่ป้องนี่กับพ่ออยู่อยู่เย็น นะ เย็นป้องเดี๋ยวมันแต่ใบไม้ปลิวเลยนะ ฝนบ่ตกมันเลยฮ้อน บ่มีฝนจักเม็ดเลย
จ้า
บ่มีฝนบ่มีหอดขี้ฟ้าฝน
มันมาอยู่บ่
มันมีหอดขี้ฟ้าฝนแต่ว่าแห่งฮ้อน ฮ้อนฮ้อนแต่บังซื่อๆดอกว่าแต่น้ำทางน้ำหยังมันก็เย็นอยู่ ลมขัดฝน เสียงเด็กน้อยโรงเรียน พักเที่ยงเล่นแตกแซวแซวอยู่เสียงเด็กน้อย พุ่นนะผักปัง ป๊าดยอดผักปังแม่พี่น้องบักหลายเลย เต็มเลย มีแต่อันที่แม่เราเก็บมาน้องบีเลยเอาปาดใส่อันนี้บ่ได้มาเก็บอีกเด้นี่
เอาเลย บ่เอาเลยคือเก่า
ไปน้องบีขอตัวก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามน้ำคลิปนี้กับคลิปที่ผ่านมา กินข้าวเที่ยงไปก่อน สวัสดีจ้า